ของจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นการร่วมกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยเฉพาะการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก เป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณไพรมาไกเรอร์ค่ะ
ด้วยความรักและความสามัคคีของประชาชนจิตอาสาจังหวัดนครสวรรค์นะคะจากที่เคยมีปัญหาในเรื่องของไข้เลือดออกติดลำดับสามของประเทศนะคะแต่จิตอาสาเข้ามาดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกทำให้ปัญหาโรคไข้เลือดออกนะคะเลื่อนลงไปเป็นลำดับที่สี่สิบสามของประเทศค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคไข้เลือดออกของจังหวัดนครสวรรค์ส่วนใหญ่เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการแพร่พันธุ์ของยุงลายซึ่งเป็นพาหะของโรคเช่นเศษภาชนะขวดยางรถยนต์เก่าที่มีน้ำขังทำให้ยุงลายแพร่กระจายอย่างรวดเร็วแต่หลังจากมีโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และได้นำกระบวนการของจิตอาสาออกดำเนินการป้องกันควบคุมโรคซึ่งได้รับความร่วมมือจากจิตอาสาเป็นอย่างดีทำให้สถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกลดลงโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครสวรรค์ทั้งเจ็ดสิบเอ็ดชุมชนที่ทุกวันพุธอสมและจิตอาสาแต่ละชุมชนจะออกปรับปรุงภูมิทัศน์ตามสถานที่ราชการวัดโรงเรียนชุมชนเก็บกวาดขยะสำรวจและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายพร้อมทั้งรณรงค์ให้ความรู้ในการกำจัดและป้องกันโรคส่งผลให้จากที่เคยมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกติดหนึ่งในสิบของประเทศมาหลายปีล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถควบคุมโรคจนเลื่อนไปอยู่ลำดับ สี่สิบสาม ของประเทศ
ครับเพราะเพราะผมคิดว่าตรงเนี้ย ประชาชนเนี่ย ได้ร่วมกันและมีจิตใจนะฮะอยากที่จะทำความดีนะครับเพื่อสาธารณกุศลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยเริ่มแรงร่วมใจกันแล้วก็ มีความคิดเดียวกันนะครับแล้วก็เลยเกิดเกิดการทำกันต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยแล้วก็เขาก็ดีใจนะครับที่ว่าเออเนี่ยโครงการที่เราทำไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์มากเลยจากลำดับที่สามลำดับที่สิบ หนึ่งในสิบเนี่ยเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ย ตอนนี้เหลือลงไปที่ลำดับที่สี่สิบกว่าเลยตรงนี้นะแล้วมันไม่ติดอันดับแล้วทุกคนก็เออดีใจมากเลยที่ที่เรามาทำโครงการนี้แล้วก็มีประโยชน์กับบ้านเมืองตรงนี้
จากสถิติ ห้า ปีย้อนหลังพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกพบผู้ป่วยทั้งจังหวัดมีจำนวนถึง สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ราย หลังจิตอาสาเข้ามามีส่วนร่วมในการควบคุมโรคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่พบผู้ป่วย สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลงเหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ราย ชุมชนวัดไซเหนือคือหนึ่งในชุมชนเขตเทศบาลนครสวรรค์ที่จิตอาสาและอสมเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากตั้งแต่เริ่มจากตัวเองทำเป็นตัวอย่างหรือทำดีให้คนเห็นโดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในบ้านของตนเองพูดคุยสร้างความรู้การมีส่วนร่วมของเพื่อนบ้านและชุมชนให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการกำจัดยุงลายทำให้ชุมชนแห่งนี้ไม่พบการระบาดของโรคไข้เลือดออกต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้ว ซึ่งจิตอาสาทุกคนต่างรู้สึกภูมิใจว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมไม่เพียงการทำให้ภูมิทัศน์ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามชุมชนยังปลอดภัยห่างไกลจากโรคด้วย
รู้สึกว่าภูมิใจและก็ปลื้มใจที่ได้ช่วยเหลือสังคม แบบเล็กๆน้อยๆช่วยดูแล สอดส่องลูกน้ำยุงลายเพื่อให้คนเขาได้ปลอดโรคแล้วก็มีสุขภาพที่ดี ชุมชนเข้มแข็ง แล้วก็ช่วยเป็นให้ทุกคนแบ่งปันน้ำใจกันออกมาช่วยเหลือกัน
จิตอาสาจังหวัดนครสวรรค์ต่างน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติซึ่งสามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆของชุมชนได้เป็นอย่างดีและยังช่วยสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับชุมชนในขณะที่ประชาชนจิตอาสาเองก็ต่างรู้สึกภาคภูมิใจที่ตนเองได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สำหรับสมาชิกจิตอาสาจังหวัดนครสวรรค์นะคะมีประมาณ หนึ่งแสน คนค่ะและสมัครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่ค่ะต้องการที่จะมาร่วมกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าและดำเนินรอยตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ